สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox กันนะครับ คือตอนนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Hide or Die นะครับผมเป็น map แนวซ่อนหาเนาะเพราะผมเล่น map พวกสยองขวัญไปเยอะเรามาลองเล่น map แบบผ่อนคลายผ่อนคลายบ้างดูครับ อ่ะเกมกำลังเริ่มนะครับอ๋อมีผู้ซ่อนด้วยเหรอ เหมือนกับว่ามันจะมีพุ่มไม้อู้เขามี obby ให้เราเล่นด้วยว้ายอู้ นี่แหละครับ เชื่อเลยอีกแล้วนี่ผมกะพลาดนะเนี่ย ผมเลือกด่านเลยผมเลือกด่านเอาด่านศูนย์การค้าแล้วกันนะ ห้างสรรพสินค้านะครับแต่เหมือนจะมีคนโหวตแมนชั่นนะครับ มีคนโหวตคฤหาสน์เยอะกว่าผมอยากเล่นด่านห้างสรรพสินค้าโอเคคฤหาสน์ก็คฤหาสน์มาหมุนกันดูครับว่าเราจะได้อะไร แง่ เกลือตั้งแต่เริ่มเลย มาดูกันครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนึกว่าแชทมีคนคุยกันอะไรสักอย่างหนึ่งมาครับ ดูซิว่าเราจะได้เป็นคนหาหรือคนซ่อนนะครับ <laughs> ผู้แสวงหาผู้ซ่อน ซ่อนผู้แสวงซ่อนนะครับ เราได้กลายเป็นไม้กระดาน แต่ผมชอบการกลายเป็น นี่ครับเนียนกว่าเยอะ จะไม่มีใครสังเกตแล้วนะครับเพราะว่าเรากลายเป็นต้นหญ้าที่อยู่ระหว่างกลาง ผมจะอยู่เฉยๆแล้วกันนะ เนียน <laughs> ที่ที่ปลอดภัยที่สุดมักจะเป็นที่ที่อันตรายที่สุด แย่แล้วครับมีคนซ่อนอยู่ที่แถวเรา ไม่สิคนหาอยู่ที่แถวเรามันถึงขึ้นตุบตับตุบตับแบบนี้ เนี่ยแหละครับ มันเขาจับเพื่อนเราได้มาอยู่แถวนี้นะ ผมรีบไปก่อนไปก่อนไปก่อนนะไปก่อนนะไปก่อนนะ ไม่แย่แล้วครับตายเป็นแถบๆเลย ซ่อนในต้นไม้ก็น่าจะเนียนอยู่ละมั้ง นะ แย่แล้วครับ ต้นไม้ย่อมอยู่กับต้นไม้มันเนียนจริงๆนะครับจะว่าไปนั่นไงเขาอยู่ในบ้าน <laughs> เวลาก็ตามนี้เลยละครับตามนี้เลยเอามีคนแปลงเป็นเจ้านั่นนี่เหรอเจ้ารูปภาพเฮ้ยมันไม่เห็นได้ไงเฮ้ย <laughs> ขยับต่อหน้าขนาดนั้นมันไม่เห็นได้ไงครับ โอ้ไม่นะ นั่นมันเห็นต่อหน้ามันเลยนะครับมีแต่คนกระโดด อู้แย่ละอู้ลาล่าตายแน่ๆครับอู้พระเจ้าช่วยอู้จีซัสผมจะขอหลบอยู่ตรงนี้แล้วกันที่ที่เนียนที่สุดที่ที่ รีบไปเลยละกัน ไม่มีใครมาหานะครับเจ้าหมอนั่นก็คือมีแต่เพื่อนไล่ยิงมันนะ มันจะมาฟันอะไร ครับสวย มันมาฟันผมแน่นอนผมวิ่งละ <laughs> ตามไม่ทันหรอก เจ้าเซอร์ ฟึบ ฟิว <laughs> ตามอ้วไม่ทันหรอกเจ้าเซอร์ผมเหลือเวลาอีกตั้ง46วิเลย อู้ อู้ วิเย่ละ ขอเข้าไปในหลืบนี้ละกันนะว้ายเวอร์ ยังไม่หิวนะครับเพราะว่าเรายังเลือดเต็มอยู่ ช่วงมันก็เหลือผมคนสุดท้ายด้วยสิ หิวครับ ไปไม่สวยเลยรอบแรก ผมตายนะครับคือ ตายง่ายมาก โอเคครับแล้วก็ย้อนกลับไปที่ล็อบบี้เหมือนเดิมนะรอบแรกเหมือนผมจะไปได้ไม่สวยเลยนะ คือแบบ ถ้าหากว่าทุกคนคิดว่าแปลงเป็นอะไรแล้วเนียนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับคือมันค่อนข้างฮาเลยนะแบบนี้ ผมไม่อยากกลายเป็นคนหา แต่เป็นคนหาก็ต้องแบบ ผมอยากเล่นด่านแคมปิ้งมากกว่านะเราไปแมนชั่นมาแล้ว คือแบบ <laughs> โอ้ย ฮาจริงๆนะครับแบบนี้จะฮาแค่ไหนกัน <laughs> ผมเริ่มจะเตรียมตลกไว้ไม่ไหวแล้วสินะดูมันกระโดดทำไปทำเพื่ออะไรเพื่อน นั่นสินะผมไม่ได้เข้าไปในบ้านในบ้านอาจจะเนียน โอ้ไม่ผมได้กลายเป็นคนซ่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมจะแปลงเป็น ตรงอันไหนนะที่ว่าเขาว่าเนียนๆอ๋อ 7 6 5ว้ายเยอะแล้วครับเยอะแล้วครับเยอะแล้วครับวุ้ย <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ ในห้องน้ำเราแปลงเป็นอะไรได้บ้างผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าดูไม่ปลอดภัยเอาซะเลย เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้ย <laughs> ดูเนียนนะครับถ้าลายเราวางดีๆนะแป๊บนึงนะตรงกันยัง ผมไม่รู้นะว่าคนหารอบนี้เขาเก่งแค่ไหนนะเพราะเราไม่อาจรู้ได้ แต่ว่าต้นไม้ก็ยังคงอยู่ในห้องน้ำเช่นเดิมเพราะว่าถ้าเสียงผิวปากเขาจะรู้ตำแหน่งแล้วนะครับ คือมันจะมาตามจุดสีแดงเลยถ้าคนเขาจะมานะครับ โอ้ปาไปแล้วนะครับ3คนเราจะรอดไหมเนี่ย ผมได้ยินเสียงคนถือปืนแถวๆนี้ ว้ายมีคนเห็นผมแล้วครับโอ้ยแย่ละ <laughs> เฮ้ยไม่เนียนเลยนะคือผมอุตส่าห์เป็นผมแล้วฟื้นฟูไม่ได้ด้วยแล้วเราก็ต้องไปล่าคนซ่อนนะครับ นี่คือความพิเศษของแมปนี้เลยนะแต่ว่าผมชอบใช้มีดมากกว่า โย่ ผมพยายามจะหาเขาไม่เจอแล้วกันนะ เพราะถ้าหาไม่เจอปุ๊บเกมจะเล่นง่ายมากเลยล่ะครับคือไม่อยากจะรู้ว่ารอบนี้คนหาเก่งมากนะครับ คือเก่งจริงๆนะอุ้ย เขาซ่อนตรงนั้นเหรอ ผมจะไม่ไปล่าเขานะเพราะว่า เราทำไมไม่เป็นแบบอะไรที่มันอยู่ชั้นบนเนอะผมขึ้นชั้นบนไม่ได้ผมกะจะขึ้นชั้นบนน่าจะเนียนกว่า คือห้องนี้มันก็เนียนนะถ้าหากว่าเราแปลงเป็นอะไรที่มันเล็กๆแล้วเรามาซ่อนตรงพรมตรงเนี้ย เนียนนะครับผมว่าถ้าไม่มีใครมาเช็คนะ คนสุดท้ายฝ่ายผมชนะได้หรือเปล่ามาดูกัน ตรงนี้ก็น่าซ่อนนะครับคือห้องน้ำนี้ค่อนข้างเนียนเลย ทิชชู่แปลงไม่ได้นะครับนั่นไงเห็นแล้วเสียงผิวปากเตือนอยู่25 วิสุดท้ายนะครับความหวังของผมฝ่ายคนซ่อนต้องชนะนะครับ คือคนซ่อนต้อง คนหนาชนะเราแพ้นะครับ เหมือนว่าผมจะยังซ่อนไม่ดีพอนะดังนั้น ผมดูซิว่าพวกเขาจะเลือกด่านไหนแต่ผมอยากเล่นด่านแคมปิ้งน่าจะง่ายนะ คนหาน่าจะไปหาในบ้านอยู่นะครับ คือแบบผมอยากเล่นแคมปิ้งนะมันน่าจะดูฮาเลย กำลังจะเริ่มแล้วนะครับกำลังจะเริ่มแล้วตอนนี้เรามาอยู่ในด่านแคมปิ้งกันนะครับผมเฮ้ยต้นหญ้า ผมได้เป็นผู้แสวงซ่อนนะครับผู้แสวงในการซ่อน มันเนียนเหรอ เขาว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุด แบบนี้ก็ได้เหรอ ต้นไม้ที่สังเคราะห์แสงไม่ได้แบบนี้ก็ไม่น่าเนียนนะครับ <laughs> ต้นไม้ที่อยู่กลางดงตรงนี้คงไม่มีใครสังเกตหรอกนะครับคือเรา ไปตรงมองผู้ชมเนี่ยนะมุมมองผู้ชม นั่นครับคนหาเขากำลังขึ้นบ้านนะ ส่วนผมก็ยืนเป็นต้นไม้น่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ ท่ามกลางดงต้นสนใหญ่มันใช่ต้นสนไหมเนี่ย มาดูกันครับว่าเขาหาใครเจอบ้าง เฮ้ย มันขยับต่อหน้าเขาเลยครับ แล้วเจ้ากระถางต้นไม้นั่นไปไหนแล้ว โอเคครับมันผิวปากอยู่ด้านล่างโอ้ไม่แล้วผมก็อยู่ตรง ไม่มันไม่ได้มันอยู่ด้านหลังเองอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงขอนไม้นะ เรียบร้อยมันกลายเป็นขอนไม้แล้วมันโดนมีดฟันแล้วครับ แถวๆผมหรือเปล่านะ โอ้ยแย่แล้วครับ แย่แล้วครับเขามาหาผมแล้ว ไม่น่าขยับเลย นั่นไงครับ หนีนะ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  กลายเป็นสิ่งที่อะไรที่เล็กกว่านะครับเพื่อเอาชีวิตรอด ว้ายเหี้ยแล้วครับกำลังเป็นเสา จะเป็นกำลังเป็นหญ้า อุ้ยอะไรครับมันผมเบื่อละเสียงผิวปากนี่ซะจริงนะ ขออนุญาตไปหลบในเต็นท์แล้วก็กลายเป็นต่อไม้นะครับ เนียนมากครับแบบนี้คือไม่มีใครมองทะลุเต็นท์ได้ง่ายๆนะซะเมื่อไหร่ละมันเห็นนะ คือ40วินาทีสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวละ ผมแอบไปแถวๆนี้นะ มันเห็นผมแล้วมันเห็น ผมก็เต้น โอเคครับว้ายอย่าละกิ้วฟุบว้ายผมไม่อยากตายอย่านะ3 วิสุดท้ายแล้วครับผม มีต้นไม้สักต้นในห้องน้ำคงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับคือเราแปลงเป็นรูปภาพได้นะแต่มันไม่เนียน เฮ้ยมีคนแปลงเป็นผมแปลงเป็นรูปภาพบนพื้นแล้วกัน แล้วเราก็ได้ชนะนะครับผม โอเคครับมีเสียงผิวปากมาด้วยเย่แปลงเป็นส้วมเลยนะ Skibidi Toilet Skibidi dop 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 yes yes ไม่ใช่แล้วอันนี้ มาดูกันครับว่าด่านต่อไปจะเป็นอะไรเนาะ ซึ่งมันก็มีแค่3ด่าน นี่หรือเปล่านะ ตอนนี้เราได้อยู่ในด่านห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับกำลังจะเข้านะตอนนี้เราได้กลายเป็นผู้แสวงซ่อนนะครับอีกรอบแล้วซึ่งผมก็จะเป็นตู้กดน้ำอยู่ตรงนี้ซะเมื่อไหร่ล่ะ ผมจะเป็นสิ่งที่มันเล็กๆหน่อยแล้วกันนะครับนี่เล็กมากๆแล้วก็ เรากระโดดขึ้นตรงนี้ได้ เฮ้ยได้เฉย แบบนี้ก็ได้เหรอ เนียนแน่นอนก็ไม่ต้องห่วงเพราะไม่มีใครมองเห็นเราเลย ดูนะผมมองเห็นมันแต่มันไม่อาจไล่ล่าผมได้ แต่ผมจะไม่กระโดดแล้วกันเดี๋ยวมันถือปืนมาไล่ยิงผม คือซ่อนให้เนียนๆนะ เวลาผ่านไปชั่วครู่แล้วนะครับคือเขาไปไล่เก็บกวาดร้านนั่นนะครับร้านที่ขายแบบเครื่องสำอาง ส่วนผมอยู่ตรงร้านขายต้นไม้ อ๋อใช่ลืมไปหลังคาเป็นแบบแก้วเป็นห้างสรรพสินค้าแบบเปิดโล่ง ผมไม่นะผมจะไม่ขยับไปไหนนะผมจะหลบอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอ้มันไปฟันเพื่อนเราตายแล้วครับคนหนึ่ง เราจะเป็นยอดต้นมะพร้าว <laughs> ไม่รู้อะไรปะเนียนนะแบบนี้ เป็นวิธีเล่นที่ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับแบบนี้เฮ้ยดูเพื่อนครับเพื่อนมันแปลงเป็น ผมลงไปซ่อนดีๆดีกว่าเพราะตรงนี้หนีไม่ได้นะครับถ้าตกพลาดปุ๊บเราตายได้เลย ข้อเสียจุดนี้ เวลาเหลือ1 นาที 30 วินะครับ เนี่ยแล้วล่ะครับเพื่อนเราไปอีกแล้วแต่ก็ยังไม่มีใครมองเห็นเรานะครับเพราะเราเป็นยอดต้นมะพร้าว หลบๆนะครับแอบๆไว้ ได้เก้าอี้เดินได้ ถ้ามันไม่เห็นนี่ผมไม่รู้นะว่าจะพูดยังไงแล้ว คือ6 5 4 3 2 1 1 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะมีเสียงผิวปากเตือนเพื่อน ที่หาอยู่ให้เข้ามาหาเรา ซึ่งตอนนี้เหลือแค่3คนสุดท้ายนะครับดูซิว่าใครจะเนียนใครจะเล่นได้มีคนจ้องผมไหม40 วิสุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ยแหละครับมีคนอยู่ตรงนี้จี โอ้ยเพื่อนมาอยู่บนนี้ได้ไงไม่แปลกเรามาไล่ยิงเพื่อนครับมันไม่ได้หาผม มันมาหาเพื่อนที่มันกระโดดโลดเต้นอยู่ตรงเนี้ย เอ็งเป็นโต๊ะขายแท็บเล็ตเหรอ แท็บเล็ตหรือ iPad นะ ผมไม่รู้ละผมไปตรงนี้เลยละกัน greenhouse บ้านเราดูเนียนกว่านะครับอุ้ยผมไม่ชอบเอาซะเลย นี่ครับ เราต้องกลายเป็นต้นเดียวกับเขา เรียบร้อยครับ8 7 6 5 วิสุดท้ายผมกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลยละกัน3 2 1เว้โมฮ่าฮ่าฮ่าผมชนะนะครับ ซึ่งปรากฏว่าทีมคนซ่อนชนะนะครับ จะว่าไปโอกาสเป็นคนหานี่น้อยอยู่นะครับเพราะว่าคือ ถึงกับมีการซื้อ Robux เพื่อเป็นเนาะ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ map นี้นะครับอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอยากให้ผมเล่นเกมไหน map ไหนด่านไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมเย่ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม เอ้ยอะไรเนี่ยเย่ผู้แสวงซ่อนจะไม่มีวัน ออกดีกว่าครับรีตัวละครสิ เย่